นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวบนเวทีปราศัยถึงประเด็นการกำจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านว่าตามจริงท่านพูดบนเวทีปราศัยซึ่งเป็นความปรารถนาดีที่นายทักษิณมองเห็นว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขแล้วต้นตอของปัญหาส่วนหนึ่งก็อยู่ต่างประเทศหรือที่ปอยเปตแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ใช้สถานที่นั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติการทุกคนทราบปัญหานี้ดีและต้องมีการแก้ไขปัญหาทางกระทรวงดีไม่ได้นิ่งนอนใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดำเนินการในเรื่องนี้อยู่ทางนี้ได้มีการพูดคุยกับทางประเทศกัมพูชาตลอดอยู่แล้วทั้งนี้ที่ผ่านมามีการทำงานร่วมกันของระดับปฏิบัติการก็คือฝ่ายความมั่นคงของประเทศเราและฝ่ายของประเทศกัมพูชารวมถึงมีการทำงานร่วมกันของฝ่ายนโยบายและกระทรวงดีได้มีการพูดคุยกับทางประเทศกัมพูชาอยู่เช่นกันโดยดูเวลาและโอกาสอันเหมาะสมคงที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการทำงานทั้งหมดอยากให้เห็นผลในปี 2568 ตามที่นายทักษิณวางเป้าเอาไว้ซึ่งมองว่าเรื่องนี้กัดกร่อนคนไทยกันมานานแล้วและไปใช้สถานที่ตั้งในต่างประเทศ
เราได้ประสานงานกับทางกสทช. DSI สอบสวนกลาง ปราบตลอดฮะตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็ใช้ดาวเทียมวงโคจรต่ำ นะครับไม่ว่าจะเป็นStarlink อย่างเงี้ยได้ไปยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ตามจับอยู่ไม่ต้องกลัวครับอันนี้ส่วนเรื่องสายที่มันลอดไปเนี่ยต่างๆนี่เราก็ตรวจสอบตลอด ผมได้คุยกับกสทช.เนี่ยแล้วก็มีปฏิบัติการ เรียกว่าทุกเดือนนะครับทุกเดือน นะครับ
ท่านรองครับจะมีรัฐบาลจะมีมาตรการกดดันไปที่แบงก์ชาติไหมเรื่องเกี่ยวกับการหน่วงเงิน อีกด้านหนึ่งครับในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับเรื่องหน่วงเงิน
ก็มีครับคือเรื่องหน่วงเงินเนี่ย เป็นเรื่องที่ ข้อเสนอของหลายฝ่ายนี่อยากให้เกิดขึ้น นะครับผมจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปหารือกับแบงก์ชาติ
ครับ
นะครับเพราะว่าหลังจากที่ตอนนี้เราเสนอร่างพระราชกำหนดไปอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย
พรก
ร่างพรกไปอยู่
เรื่องอะไร
หลายเรื่องครับหลายเรื่องเรื่องของการ ดำเนินการธุรกรรมที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล เรื่องของการเพิ่มโทษ เรื่องของการเยียวยา
หน่วงเงินด้วยป่ะ มันครอบไปถึงเรื่องหน่วงเงิน
คือมันมีข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ ข้อสุดท้ายก็คือ ของเรื่องพระราชกำหนดนะความมีส่วนในการรับผิดชอบของธนาคารพาณิชย์กับ
อ๋อ
โอเปอเรเตอร์
ครับ
นะครับเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งจะต้องมีการลงในรายละเอียดเพิ่มเติม
หมายความว่าถ้าเกิดเราไอ้ประชาชนเสียหายธนาคารก็อาจจะไม่ต้องร่วมเยียวยาด้วยเหมือนพวกสิงคโปร์อะไรเงี้ยใช่ไหม
ต้องรู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย
เกิดเพราะอะไร
เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะระบบธนาคารไม่มีความปลอดภัย หรือว่าเพราะประชาชนมีความประมาทเลินเล่อเอง อันนี้ต้องมาดูเหตุดูผลด้วยนะครับ
คือ ปีหน้าก็จะได้เห็นใช่ไหมพวกเรื่อง
เห็นครับเห็นแน่นอนครับจริงๆผมเข้าใจว่าร่างพระราชกำหนดเนี่ย ผมคาดว่า
เข้าครม.นะ
เข้าครม.ไปแล้วครับเข้าไปแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านครมไปแล้ว
ยังไม่ผ่านครม.ยัง
อ๋อแต่ว่ารอพิจารณา
ร อพิจารณาอยู่ครับ
อ๋อ
เข้าไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่พฤศจิกายน
เข้าวาระ
ถ้าเร็วได้ก็จะดีนะคะเพราะว่าประชาชน
อยากให้ประมาณจริงๆอยากให้มีผลบังคับถ้ามกรานี่ได้จะดีมากเลยนะครับ
คือเรามองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมเลยต้องเป็นพรก.
เป็นเรื่องเร่งด่วนนะ